Ah, child's play. For my people. For now. Ah, child's
ว่าไงล่ะเป็นไรไปครับสภาพแบบนั้น
For my people. Ah, child's play. For now. For my people. Ah, child's play.
โทษทีนะ จากตรงนี้ไปมันผ่านได้ทางเดียวทางไหนก็ม้วนหางร้องไห้ใส่หัวกลับไปทางนั้น
For my people. A Sethabalana.
ว่าไงล่ะเป็นไรไปครับสภาพแบบนั้น
Ah, child's play.
บีบอัดอากาศ
Andufala. For now. Ah, child's play. A Sethabalana.
ฆ่ามัน
Ah, child's play.
ฆ่ามัน
Do you see something? A Sethabalana.
ว่าไงล่ะเป็นไรไปครับสภาพแบบนั้น
Andufala. For now.
บีบอัดอากาศ
Is near. A Sethabalana.
ว่าไงล่ะเป็นไรไปครับสภาพแบบนั้น
A Sethabalana.
ฆ่ามัน
Ah, child's play.
ฆ่ามัน
Ah, child's
โทษทีนะ จากตรงนี้ไปมันผ่านได้ทางเดียวก็ม้วนหางร้องไห้ใส่หัวกลับไปทางนั้น ว่าไงล่ะเป็นไรไปครับสภาพแบบนั้น โทษทีนะ จากตรงนี้ไปมันผ่านได้ทางเดียวทางไหนก็ม้วนหางร้องไห้ใส่หัวกลับไปทางนั้น ฆ่ามัน ฆ่ามัน บีบอัดอากาศ
Andufala.
ว่าไงล่ะเป็นไรไปครับสภาพแบบนั้น
Ah, child's play.
ว่าไงล่ะเป็นไรไปครับสภาพแบบนั้น
Fala.
โทษทีนะ จากตรงนี้ไปมันผ่านได้ทางเดียวม้วนหางร้องไห้ใส่หัวกลับไปทางนั้น
Child's play. For now.
ฆ่ามัน